พี่น้อง ดูเห็ดครับเห็ด อันนี้ครับเห็ดโคนดูนะครับดู นี่เห็ดทั้งนั้นเลย ในค่ายนะครับในค่ายนี่ครับนี่ นี่เต็มเลย นี่ครับนี่มีข้างในนี่อีก ครับเพียบ นี่เห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดทั้งนั้นเลย นี่ นี่มา เพียบเลยถ้ากินหมด ถ้ากินคนเตะก็มีมั้งเนี่ย นี่ครับ เป็นนี่เลย วู้ มาตรงทางนี้ นี่ครับทางนี้ เพียบ นี่ดอกที่สวยเลยครับ ดอกสวยเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ดูทางโน้นครับทางโน้น ดูทางโน้นนะครับ นี่นะครับ เอาไฟออก มองเห็นไฟโอ้โหสวยมาก เห็ดในค่ายนะครับ ค่ายสุรสีห์เขารักครับ สวยๆ นี่ นี่ ดูโน่นเลยครับโอ้โหสุดยอดเลย ขออนุญาตแค่ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดูครับเห็ดระโงกเหลือง นี่นี่ โอ้นี่เพียบเลย นี่ ดงเลยครับ ดงเลยครับ นี่ครับ โน่นอีกดอกหนึ่ง มาครับนี่เปิดเปิดเปิด นี่กลุ่มหนึ่ง นู่นครับอีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้เพียบเลย พี่น้องครับเห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง นี่ มา มีค่ายสุรสีห์ครับผม นี่ครับนี่ สวยๆ นี่นะครับ สวยมาก <coughs> นี่สุดยอดเลยเดี๋ยวแคะก่อนนะครับ
มด ต้องรีบแคะมดมา
ถ่ายวีดีโออยู่
เอ้าเหรอ ไม่ต้องถ่ายคนนะ
เห็ดโคนไม่ใช่เห็ดโคน เห็ดระโงกครับเห็ดระโงกเหลืองโอ้โหดูดิครับ เพียบเลย ดูโอ้โหสุดยอด นี่ ในบ้านกำลังแคะอยู่นะครับ สวย ดอกงามเหลืองอ้อย นี่สูง สูงก็เหลือเยอะแล้ว แปลงนี้น่าจะ 40 ดอกได้อยู่ ตรงนี้ตรงปลายตีนคุณเนี่ย ปลายตีนเนี่ย เดี๋ยวไม่เหยียบ
แกงตามมีทุกอย่างค่ะ
หมดแล้ว
ทั้งเห็ดโคน